สวัสดีค่ะ นี่คือรายการกินป่ะล่ะ
วันนี้เราอยู่ในรถ
อืมทำไมมาเปิดในรถอ่ะ
มันงงนะสิ รายการกินปลาแต่มาเปิดในรถ
จะไปไหนเนี่ย
ไปห้างสรรพสินค้ายี่ห้อรถขุด
ฮะ
ห้างสรรพสินค้ายี่ห้อรถขุดไง
อะไรวะ
แมคโคร เราจะไปแมคโครกัน เราจะไปหาตามล่าวัตถุดิบ
วัตถุดิบอะไรอ่ะวันนี้เราจะทำกินเองเหรอ
ใช่ ใช่ วัตถุดิบแปลกๆ จริงๆเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีคนกินหรอก
เนื้อ เออฮะตอนนั้น
แต่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงราคาหมูแพง ทุกอย่างของแพง แต่มีอยู่อย่างเดียวที่กำลังมา ก็คือ คืออะไร
อะไรอ่ะ
เนื้อ
เนื้อจระเข
เนื้อจระเข้
้
ได้ เราจะไปแมคโครเพื่อไปตามหาเนื้อจระเข้
ที่อื่นไม่มีขายเหรอ
ลอง search ดูแล้วเขาบอกว่าที่แมคโครมี เดี๋ยวเราไปตามล่าหาเนื้อจระเข้ ไป เดี๋ยวไปดูกันที่ที่แมคโครกัน
โอเคไป
คุณมาถึงแล้ว
ในที่สุดเราก็เจอแล้วเนื้อจระเข้ดีครับผม ต่อ ไม่ได้ถ่าย
ใช่ปะ
เนื่องจากเกิดเหตุการณ์ฉุกละหุก บ้านน้ำไม่ไหล เราก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย เพราะว่าวุ่นวายมาก แต่ตอนนี้เราเริ่มถ่ายแล้ว เมนูแรกของเราที่เราจะทำก็คือบาร์บีคิว เนื้อจระเข้
บาร์บีคิวเนื้อจระเข้
นะก็น่ากินอ่ะ นะเฮ้ย
มันจะเหมือนอารมณ์แบบบาร์บีคิวหมูไก่ไหม
เขาบอกว่าเนื้อมันเหมือนไก่ แต่เราจะมาลองชิมกันว่ามันเหมือนจริงไหม แต่ดูผิวเผินเนี่ย ไม่เหมือนนะ เหมือนเนื้อหมูมากกว่า ดูดิน่ากินนะ
ผักหลุดออกมาแล้วเนี่ยเออวันนี้ทำกี่เมนู
ทั้งหมดสามเมนู มีอันนี้บาร์บีคิวหนึ่ง แล้วก็ทำ
สเต็ก
สเต็ก
พริกไทยดำ
พริกไทยดำ แล้วอีกเมนูหนึ่งปิดไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรก็เลยปิดไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูทีเดียวที่เมนูที่สองของเรา เนื้อสเต็กพริกไทยดำ เนื้อจระเข้ นี่
นี่แหละมันเหม็นไหม้เลยวะ
ก็ไม่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเออ
เสร็จ เออเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมนูทั้งสามเมนูของเราก็คือ อ่ะให้ไล่ใหม่อันนี้ก็คือ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวเนื้อจระเข้
เนื้อจระเข้
นะ แล้วก็อันนี้
สเต็กพริกไทยดำสเต็กเนื้อจระเข้
สเต็กพริกไทยดำ เอ่อ อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ
แต่น่าจะอร่อย
เออ แล้วก็อันนี้ที่เราบอก เป็นไฮไลท์นี่ รามยอน
รามยอน
เนื้อจระเข้เนาะ
ซอสเกาหลีเผ็ด
เออ ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนในประเทศไทยมี
เนื้อจระเข้ จริงเหรอ
ที่นี่ที่แรก เพราะยังไม่เคยเห็นใครทำ เราเอาซอสที่เอาไว้ใส่มาม่า ไอซอสเผ็ดอะ
อืมอืมอืม
ไปทาเนื้อจระเข้แล้วเราเอาไปย่าง
เอาไปกิวเออไปย่าง
เออ น่าจะเข้าเนื้ออยู่
น่าจะอร่อยอืมเดี๋ยวเราไปกินหิวละ
นะ เออ เดี๋ยวมากินกันดีกว่า แนะนำเลย อย่าดูดูตอนดึก ไม่งั้นคุณจะต้องลงไปต้มมาม่ากิน
ต้มรามยอน
เออ มา ลุยกันเลยดีกว่า คิดว่าอะไรอร่อยที่สุด
เขาบอก
มาม่าแน่นอน เอานี่ก่อนสเต็ก
สเต็ก
สเต็ก
พริกไทยดำ
ใช่
เราทำยังไงบ้าง
วิธีทำก็ เอา พริกไทยเกลือ อืม
โรยๆแล้วก็อันนั้นแล้วก็ไปกิวในกระทะแล้วก็ซอสพริกไทยดำเราก็
เออแล้วก็เอาไปกิว แล้วก็
ซื้อเอาสำเร็จรูป
สำเร็จรูป มีเยอะแยะ
เออ
นะ แมคโครก็มีขาย อันนี้เราซื้อเนื้อจระเข้จากแมคโครนะ บอกอีกทีหนึ่ง
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาอยู่ที่ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ถูกมากเออ
หนึ่งกิโลนะ เยอะมาก แล้วก็มันจะมีอีกเป็นแบบชิ้นเล็กๆเงี้ย
ที่เล็กๆไว้ทำกับข้าวแบบอาหารไทยแบบผัด
เออ ใช่แบบพวกกะผัดกะเพราอะไรเงี้ย แต่เราเนี่ยเอามาทำพวกนี้
อ่ะนี่เนื้อจระเข้บาร์บีคิว
บาร์บีคิวที่ไหนนี่มันพริกไทยดำ
อ้าว อ้าว สเต็กพริกไทยดำเดี๋ยวดูเนื้อก่อน
เขาว่า
จับขออนุญาตจับเลยนะ
เออ
เนื้อแบบคล้ายๆเนื้อไก่
วางเลย เออ เขาบอกว่ามันเนื้อจระเข้มันเหมือนเนื้อไก่ ใช่ไหม
แต่ เหนียวกว่า
อืม ไม่แตกต่าง
เป็นไงบ้าง
เหมือนเนื้อไก่เลย เหมือนเนื้ออกอะ เนื้ออก เนื้ออกไก่
อืม
ไม่ได้แย่นะ นี่คือครั้งแรกที่เคยกินเหมือนกัน
ครั้งแรกของเนื้อจระเข้อะจริง
จริงๆไม่กล้ากินด้วย
เออนึกว่ามันจะน่ากลัวเนาะ
เออ แบบมันมันเป็นเนื้อที่แบบ เราไม่น่าเอามากินหรือเปล่า จระเข้อะ
อืม
แต่คนเขาก็กิน อืม แล้วว่าอร่อยไหม
พอมากินกับ ซอสอ่ะมันก็
อืม
อันนั้นอยู่นะแต่ดูดิมัน
เหนียว
เหนียวมากอ่ะจริงมันเหนียวอยู่นะ
เนื้อเหนียว จระเข้สักยันต์มาแน่เลยเนื้อเหนียว
เป็น ไก่ทอง
เออ
ไม่ใช่ดิชาละวัน
ชาละวัน ไก่ทองเขาก็เออตาม
เอาลองกินกับอีกอันนึง กินอีกอันนึง พอ
จริงมันเข้าอยู่นะกับซอสพริกไทยดำอ่ะ อืม
อืม
แนะนำนะกินตอนร้อนๆอ่ะ ทำมาใหม่ๆร้อนๆเนื้ออาจจะนุ่มกว่านี้นี่เราทำไว้ไงมันก็เลยอาจจะเหนียวหน่อย
ไม่คาวมากไม่คาว
ไม่ไม่กลิ่นคาวเท่าไหร่
อืม
ต่อไปเป็นนี่ นี่เลย บาร์บีคิว
บาร์บีคิวซอสแบบ
บาร์บีคิวสูตรบาร์บีคิวหน้าโรงเรียน
น่าเรียน
ซอสมะเขือเทศเออ
<laughs> สุดหน้าโรงเรียน
ใช่ปกติจะมีพวกมะเขือเทศกับสับปะรด แต่เราไม่กิน
อืม อืม
อืม กิน
บาร์บีคิวก็คือบาร์บีคิว
อร่อย บาร์บีคิวไอ้น้ำเนี้ยเราทำเองนะ
อืม
ไม่เหมือนอันนี้
อันนี้สำเร็จรูปอืม
ทำยากเกินไป อันนี้ง่ายมากเราใช้ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ น้ำมันหอยน้ำตาลแล้วก็ ซีอิ๊วขาว ผสมกันเคี่ยว จบได้แล้วสูตรหน้าโรงเรียน
อืม
อร่อยมาก
แล้วก็เอามาหมักไว้ครึ่งชั่วโมงแช่ตู้เย็นแล้วค่อยเอาไปย่าง
อืม ตอนย่างเราก็ เอาซอสอะทาแบบ หัวอร่อยว่ะ
อืม
หวานหวาน
แต่อย่างที่บอกว่ามันเหนียวกว่าเนื้อหมูอะเนื้อไก่ทั่วไป
อืม อืมแต่พอมันเป็นข้อดีนะ เหนียว พอมันฉ่ำแบบเข้าเนื้อแล้วเคี้ยวแม่งอร่อยอะ รสรสน้ำมันออก อืม
ให้พูดไปเลย เขากินอย่างเดียว
ร้ายกาจนักนะ
กินกับพวกพริกเนี่ยโหแม่งโคตรเข้ากันนะ
หวาน พริกหยวก
อืม อืม อืมอร่อยว่ะ ไม่คิดว่าเนื้อจระเข้จะอร่อยขนาดนี้
ในช่วงที่หมูแพงนั้นแล้วก็มีเนื้อจระเข้
อืม มันมันให้ texture ทั้งเหมือนทั้งเนื้อหมูทั้งเนื้อไก่เลยอะ
อืม
บาร์บีคิวเนี่ยเหมือนเนื้อหมูมากเลยแต่สเต็กอันนั้นเหมือนเนื้อไก่เคยคิดไหมว่าชีวิตนี้จะได้มานั่งกินเนื้อจระเข้
เหมือนเนื้อไก่ อาหารแบบพวกอาหารยากๆเนี่ยไม่เคยได้กิน
เคยเคยกินเนื้ออย่างอื่นไหมที่ไม่ใช่พวกเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ย
กบ
มากบ
นก
นกอะไร
ไม่รู้นกอะไรเขาให้กินก็ก็คือนกนกก็คือนก
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นกที่เขากินน่าจะเป็นพวกไอ้นี่ป่ะนกพิราบหรือเปล่า
แต่ไม่กล้ากินหนูอ่ะเคยกินอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็แบบ เหม็นอ่ะ รู้สึกว่ามันเหม็นเออหนูอ่ะหนูตัวใหญ่แล้วหนูนาใช่
เหม็นสาบใช่ไหม หนูนาเหรอ
คนต่างจังหวัดเขาชอบกินไง
อืม มันอยู่ในนา
อืม
เขาเคยกินไอ้เนี่ย เคยกินเนื้อนกกระจอกเทศ
มันก็หยอกเทศ
ตอนนั้นที่
มันกินได้ด้วยเหรอ
ตอนนั้นที่นั่นน่ะมันเอามาขายไว้ที่บาร์บีคอนมันมีเนื้อนกกระจอกเทศ
อืม
สีแม่งโคตรเข้มอ่ะ เหมือนเนื้อวัวเลย
อร่อยไหม
อืม แข็งแต่เนื้อมันไม่ค่อยมีไขมันนะอืมนก
นี่เหรอ
นกกระจอกเทศ
ต่อไปมีเมนูเด็ดเมนูเด็ดของเรา
เด็ดจริงเปล่า รอไปเราจะมาชิมมาม่าเขาว่าอย่างนี้น่าจะอร่อย
มันมีรสชาติของซอสมาม่าด้วยนะ
อืมขอลองกินเนื้อหน่อย
เนื้อจิ้มซอสมาม่า
อืมดูดิฉ่ำๆอ่ะเห็นไหมอืม
อืมอันนี้เอาไปย่างเหรอ
ใช่ย่างเตาถ่านอ่ะอืมอืม
อืมอืมอืมอย่าเพิ่งกินดิช่วยด้วย
กินไม่พูดไม่จา <laughs> กินไม่พูดไม่จา
ไม่ดิเราต้องกินอันนี้ดิอันนี้อ่ะเราใส่เป็นซอสเกาหลีเอาไปแบบว่าหมักหมักไว้แล้วก็กินคู่กับมาม่า
อืมถ้าอยากให้อร่อยจริงอ่ะลองจิ้มจิ้มเนี่ยดูนะจิ้มเนื้อจระเข้
อืมมันจะได้
แล้วก็ ไอตัวซอสมันจะได้เข้าลงไปในเนื้อ
ซึม
อืมอร่อยอยู่นะหยุดไม่ได้เลยอืมพอแบบมันซึมเข้าไปในเนื้อแล้วยิ่งเคี้ยวยิ่งเคี้ยวยิ่งเคี้ยวไอ้รสเผ็ดมันยิ่งออกยิ่งออกยิ่งออกอ่ะอืม
ไอ้ไม่กินเผ็ดเหรอ
ไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่
แต่ว่ากินไม่หยุดเลยนะ
กิน มันหยุดไม่ได้อร่อยอร่อยเกินจะห้ามใจเนี่ยดูดิเนื้อแดงแจ๋เราย่างด้วยเตาถ่านใช่ไหมกลิ่นมันไม่เหมือนย่างบนกระทะมันจะมีกลิ่นควันแบบย่างถ่านอะหอมกว่าเนอะ
อืม
ผู้ที่หิวแล้วคนอื่นก็จะไปทำตาม
อืม
แล้วก็ต่อด้วยบาร์บีคิว
อืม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 
ถ้าคลิปนี้ทำซ้ำมันก็คงมีแต่คำว่าอืมอืมอืมอย่างเงี้ยอย่างเดียวอะอืม
อืม
มีแค่มีแค่เสียงอือหือกับ อย่างเงี้ย อี พี นี้ อี พี เท่าไหร่
ห้าแล้ว
อี พี ที่ห้าเหรอ เขาว่า อี พี เนี่ยอร่อยที่สุดเลย
<laughs> นายจะบอกว่าอันก่อนมาไม่อร่อยหรอ
อันนั้นมาก่อนก็กินได้แหละ แต่อันนี้อร่อยสุด
อันแรกก็แบบว่า
อืม
ทำมันฝรั่งใช่ไหมล่ะ ก็จะรู้ว่ามีมันฝรั่งแค่หัวเดียวสองหัวเงี้ยเรามาทำอะไรได้
ใช่
ทำแบบ
อืม
ขนมอะไรอย่างเงี้ยแบบมาม่าเราก็แบบว่าช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเหมือนกัน อันนี้ก็ หมูแพง
หมูแพง
กินเนื้อจระเข้แทน
โอ้เผ็ดอุ้ย เผ็ดแต่ก็ใจอยากจะกิน อ๋อ มีอันนึงที่อร่อย ข้าวปั้นแซลมอน นะอร่อยมากเลยนะ
อืม
เกือบอืดคอตายอ่ะ
<laughs> ทำอันใหญ่เกิน
ดูกันหรือยังอ่ะ
ไปดูกันด้วยนะ
อืม เดี๋ยวใส่ไว้ให้ ลงตัวไอ ได้ไหมวะ ได้แหละเราใส่ให้ไปดูได้นะอร่อยจริงไปลองทำตามกัน อันนี้ทุกคนก็ทำตามได้เนื้อจระเข้หาไม่ยากแมคโครง่ายๆง่ายที่สุดอ๋อ หรือว่าจะไปหาพวกที่ เป็นฟาร์มก็ได้ฟาร์มจระเข้อะไรเงี้ย
ได้แล้ว ฟาร์มจระเข้มันมีขายเหรอ
มี
ไม่รู้แปลกๆเนาะ
ก็พวกจระเข้ที่ปลดระวางแล้วมั้ง
ระวัง เห็นไหมบอกแล้วว่าหมด
ปกติ ปกติเขาไม่กินมาม่าเผ็ด
อืม
แบบ เยอะขนาดเนี้ย แต่อันนี้มันอร่อยจนเกินจะห้ามใจ ขิงอยู่ได้แต่มันอร่อยจริงๆนะ
หมดแล้วอะ
อืม ใครอยากลองทำก็ไปลองทำกันได้เนาะ
สูตรเราเขียนสูตรให้ด้วยดีไหม
ง่ายๆอยากได้ไหม
เดี๋ยวเราเขียนสูตรให้ด้วยดีกว่า
เดี๋ยวเราเขียนสูตรซอสบาร์บีคิวไว้ให้ซอสไอ้ พริกไทยดำเราก็ซื้อเอาเนาะ เดี๋ยวทิ้งสูตรไอ้ซอสบาร์บีคิวไว้ให้ ไปลองทำกันดูเนาะ
ก็เนี่ย สามอย่างง่ายๆโอเค
อ่า อ่าชอบคลิปนี้
กินให้หมดก่อนไหม
<laughs> หมดเรียบร้อย
ขอบคุณสำหรับอาหารวันนี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับจระเข้นะครับ อ่า ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ กด กระดิ่งตึ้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 งให้ด้วยนะครับผม
บ๊ายบาย
บาย